ผลงานจับบึงครับผม หลายคู่อยู่ คนหลายก็อึ่งครับพี่น้อง กบก็ได้ครับ โอ้ย หาเขาควรครับผมยังไปเอามัน เอาไป
ไม่ได้ก็มีกันเนี่ยเนาะ แต่แม่นั่นแม่นเด้อ แต่แม่นเนาะ
แต่ตานึกอ่ะ ตานึกหลายก็ผมเด้อ
บ่ล่ะมันเอาอยู่หั่นเนาะสิได้หลาย
แต่เจ้าอ่ะ
โอ้ยสิได้
เอามามึงเดี๋ยวนี้
ได้หลายเลยสิได้หลายมันใจ
มันไปอาเอาอึ่งเนาะเอาแหล่หนีอึ่งเนาะ
นี่
เราไปตักเอาตักเอาเนาะไว้หนึ่งนะ
ไม่ได้หรอก
เปิดเปิดเดี๋ยวนี้
บ่ได้หลายจังเม็ดเด้อมันสิได้หลายดิ กูบ่เรียกแม่นจังแนวนี่กูเอา
เอาหอดอึ่งบักแดงเด้อผมเดิน
อึ่งแดงมาเอาแม่นเด้อ
เอาเหรอมันไข่เนาะ
ใครก็บ่เอา
จับหอดผลงานจับอึ่งครับผม
แล้วบ่เอาอยู่พุ่นเนาะ
คุณนะฮะจับขึ้นไปเสร็จนี่
มันสิได้หลายดิ
โอ้ได้หลายอยู่อึ่งยางอ่ะ
เก็บอึ่งยางนี่โคกนี่หั่นอยู่หั่นเลยกูบ่เอาในน้ำได้เนาะ
ตอนนึงนี่หลายเติบอยู่
กูบ่เอาในน้ำได้เนาะ
ครับผมผลงานตันครับ
บ่ล่ะมันเอาเนี่ยเนาะได้บักหลายแล้ว
โอ้อึ่งไข่ก็มีหลายตัวตัวนี่สี่ตัวห้าตัวตัวนี่
มันโค้มกันได้โค้มหนึ่งว่ะ
อึ่งไข่หลายตัวนึง
กูบ่บอกมันเลย ได้โค้มหนึ่ง